วันนี้เอาสรุปสาระจากหนังสือ ประวัติศาสตร์ไทยฉบับสังเขปมาฝากครับ ดูให้จบ คุณจะเข้าใจลำดับประวัติศาสตร์ไทย ตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันใน 2 นาที เอามาเริ่มกันเลยนะครับ รู้ไหม ประวัติศาสตร์ไทยไม่ได้เรียบ ไม่ได้สวย และไม่เคยเดินเป็นเส้นตรง ก่อนมีคำว่าไทย ดินแดนนี้มีคนหลายชาติพันธุ์อยู่ร่วมกัน ความเป็นไทยไม่ได้เกิดจากคนกลุ่มเดียว สุโขทัยที่เราเรียนว่าพ่อปกครองลูก อาจเป็นภาพในอุดมคติมากกว่าความจริงทั้งหมด อยุธยาไม่ใช่แค่เมืองรบ แต่คือรัฐที่ซับซ้อน มีชนชั้น กฎหมาย และการค้ากับทั้งโลก อยุธยาแตกไม่ใช่เพราะศัตรูเก่งอย่างเดียว แต่เพราะระบบข้างในอ่อนแรง ธนบุรี รัตนโกสินทร์คือการฟื้นฟูประเทศจากซากปรัก และเอาของเดิมมาสร้างใหม่ให้แข็งแรงกว่าเดิม เมื่อเจอตะวันตก ไทยเลือกเปลี่ยนแทนที่ดื้อ เลิกทาสปรับรัฐเพื่อไม่ตกเป็นอาณานิคม 2475 ไม่ใช่เรื่องฉับพลัน แต่คือผลสะสมของโลกยุคใหม่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ประวัติศาสตร์ไทยไม่ใช่เรื่องเล่าเดียว แต่คือเรื่องของการปรับตัวเพื่ออยู่รอดในโลกที่เปลี่ยนตลอดเวลา ถ้าเราเข้าใจอดีต เราจะเข้าใจการเมืองไทยวันนี้มากขึ้น เพราะประวัติศาสตร์ยังไม่เคยจบ ประวัติศาสตร์ไทยไม่ได้มีคำตอบเดียว แต่มีบทเรียนให้เรามองปัจจุบันชัดขึ้น นี่คือบทสรุปจากหนังสือระดับคลาสสิกของ David K. Wyatt